สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเมียโชค รถแห่โชว์ยอดวิวเพลงล่าสุดหลังเจอดราม่าก๊อปทำนองเพลงเจนนี่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ นัส จุฑารัตน์ภรรยาของโชค รถแห่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่ แฮชแท็กมีเมียเมื่อพร้อมและในเวลาต่อมางานเข้าเต็มๆโชค รถแห่หลังปล่อยเพลงใหม่เจอทัวร์ลงยับซึ่งโชค รถแห่ได้ปล่อยเพลงมีเมียเมื่อพร้อมได้เพียงสองวันก็เจอชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าก๊อปทำนองเพลงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือไม่โดยชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นดนตรีคล้ายๆเพลงโสดแล้วนะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอีกท่านบอกว่าดนตรีคุ้นมากค่ายเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยอีกท่านบอกว่าเหมือนเพลงของน้องเจนนี่เลยอะทำนองคล้ายๆเพลงเจนนี่เลยนะอีกท่านบอกว่านี่มันทำนองเพลงของเจนนี่ เอ็ม วี ก็ก๊อปอีกท่านบอกว่าทำนองเพลงเจนนี่ไม่คล้ายละเหมือนเลยอีกท่านบอกว่าเอาทำนองเขามาทำเพลงทำไมเป็นต้นต้องบอกว่าล่าสุดเมียโชค รถแห่นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโชว์ยอดวิวเพลงล่าสุดหลังสามีเจอดราม่าโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสองวัน หนึ่งแสนวิวแค่นี้ก็พริมละขอบคุณค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ